ยิง ad ใน Shopee ยังไม่มียอดเลย ยิงไม่มียอด ต้องถามว่าเวลาเรายิงอ่ะมันไม่ใช่สินค้าทุกตัวมันจะเป็นสินค้านางฟ้านะเว้ยถ้าสินค้าเราขายแทบไม่ได้กำไรแทบไม่มีรีวิวแม่งก็น้อย ราคาแม่งก็สู้คนอื่นไม่ได้ แต่เรายิง ad อ่ะคุณยิงไปอ่ะในมุมมองคนซื้อแม่งก็ไม่อยากซื้อละถูกปะมันอยู่ที่ว่าเราตั้ง target R O A S เท่าไหร่ ถ้าเราตั้งไว้สูงๆ ad แม่งไม่กินเงิน ถ้าเราตั้งไว้ต่ำๆยิงหาคนทั่วไปเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูเรื่องของ impression น่ะคนเห็นน่ะสินค้าเราเยอะแค่ไหนอะแล้วโอกาส ซี ที อาร์ ก็คืออัตราการคลิกสินค้าเรามันโคตรน้อยเลยแปลว่ารูปสินค้าเราห่วย เพราะฉะนั้นเวลาเรายิง ad อะเราต้องอ่านค่าไอกระดาน ad ให้เป็นอะถ้าเราอ่านกระดาน ad ไม่เป็นอะเรายิงไปอะยังไงก็ขาดทุนอะผมพูดอย่างนี้ ถ้าเราอ่านกระดาน ad เป็นอะเราจะรู้ว่าตัวเลขอันเนี้ยปัญหาแม่งเกิดที่อะไร กินเงินจนหมดเลยพี่แต่แม่งไม่ได้ยอดขายเลย ถ้าบอกว่ากินเงินจนหมดยอดขายแม่งก็ไม่ได้ ต้องดูว่า ซี ที อาร์ แม่งเท่าไหร่ คนกดคลิกดูสินค้าคุณกี่เปอร์เซ็นต์ คนกดคลิกดูเยอะไหม ถ้าคนกดคลิกดูแม่งก็น้อย คลิกหนึ่งแม่งก็แพง แปลว่ารูปโฆษณาแม่งห่วย หรือราคาแม่งไม่ดี มันห่วยตามๆกันนะแต่ต้องอ่านตัวเลขให้เป็น